เรียนครับให้นักเรียนเดี๋ยวครับเดี๋ยวนักเรียนไป ให้นักเรียนครับให้นักเรียนไปให้ลูกๆไป เลี้ยงแถวเข้ามาลูกเลี้ยงแถวเข้ามา นี่ครับผม เลี้ยงแถวเข้ามาลูกเลี้ยงแถวเข้ามา โอ้คุณแม่ต้นบ้านลูกต้นแม่ ครับผมครับผมเอาเข้ามาครับเข้ามา บ่เหมือนครับบ่เหมือน ครับ ไปทางนี่สิมันโล่งท่านโล่งท่านอย่างน้อนี่น้อนี่น้อ
หลายแนวอยู่จ้า
โอ้อันนี้เป็นน้ำบ่
น้ำเป็นอะไร
โอ้โอ้พอผู้ใหญ่กับสุดยอด <laughs> อ้อยสดเด้
อ้อยสด
โอ้ เอาซิมได้วะนี่ซิมได้วะนี่ โอ้แก้วว่ามีเด้ โอ้ยแก้วหมด <laughs> เอามาปีนี้พอเราง่ายๆด้วยพี่น้องปีกายบนเน็ตเป็นของฮอน มาปีนี้พอเราแบบง่ายๆเอาของเย็นมาเนี่ย เนาะ จะโดนนี่ขาแก้ว เอาถ่ายแก้วพี่น้อง <laughs> เอา ใจเย็นพี่น้องใจเย็น เสียต้นเอามาหนีก็ได้ นี่ สิหมดแล้วมา เดี๋ยวมานี่เอามานี่ย้อมานี่ไกลๆกันเลย เอาย่างไปย่างอีกจักชุดมาเนี่ย ปล่อยเลยเดี๋ยวเสียต้นก่อนมา ไปเอาขึ้นมาให้พี่น้อง หมดแล้วก็แล้วไป บ่หมดเอามาใหม่อยู่เย็นยังอีกแล้วพี่น้องเด้อ อยู่เย็นยังอีกเดี๋ยวขันเบิดมันออกมาพอท่านแล้ว ทาพี่น้องทา ฮอดคำกะฮอดแต่ว่าอย่าลืมเซียนอีสานเด้อติดตามทาง YouTube เซียนอีสานเด้อ เอาแจกไปพี่น้อง อย่าลืมเซียนอีสาน อยู่ในบ้านยังอีกพี่น้องขันเบิดทาอยู่นี่อย่าเมีย ครับเอาไหมครับ ครับติดตามเซียนอีสานทาง YouTube ครับผม เอา คนละกองครับคนละกองมันจะคู่กัน อันนั้นพวกหลายมาคู่กันครับ เอาไหมเอา